ท่านผู้ชมครับกระผม Yoshi Hikaru นั่นเอง และวันนี้เราไม่ได้มาธรรมดานะครับ วันนี้เรามีเจ้าตาลสวัสดีครับ วันนี้เรามาสัมภาษณ์หมากันนะครับ วันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตาล
วันนี้คุณรู้สึกไงบ้างครับ อย่าแดกหูฟังกูสิครับ วันนี้เราไม่ได้มีแค่เจ้าตาลธรรมดานะครับ เรามีชิก้าหลายตัวเลยมึง ชิก้าตัวพวกนี้จะโผล่ในภาค Sister Location สอง คุณเชื่อผมสิ ไอตัวนั้นน่ะ ไอตัวนั้นแหละ เออไอนั่นแหละ ที่มันจะเตะหัว ไอไอหัวทองไงนั่นน่ะ
ตาล
และวันนี้ครับเราไม่ได้มาถ่ายคลิปสัตว์มาให้ดูกันนะครับ วันนี้เรามาถ่ายคลิปมาม่าเกาหลี
รู้รู้ว่าอยากกินนะตาลเอ้ย
อืมตาอยากกินไหมครับ คุณอยากกินไหมครับ
เอ้ยหูฟัง
อืม
ถ่ายมาถ่ายมา
อืม โอเค นี่ครับ นี่คือ challenge ที่เราจะทำนั่นเองก็คือมาม่าเกาหลีมันชื่อเต็มชื่อว่าอะไรวะ
ไม่รู้อยากอย่าถามภาษาเกาหลีฉันอ่านไม่ออก
โอเค นะฮะ ไม่ <laughs> อ่านไม่ออกเหมือนกันแหละ ซึ่งมันเขาแบบเป็นผลิตจากเกาหลีนะฮะไม่ใช่ผลิตมาจากจีนนะครับ ซึ่งมาม่าอันนี้นะครับผมหรือมะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยนะครับ มีแคลอรี่ทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบ แคลอรี่นะครับผมนะ ถ้ารวมสองซองนี่ก็เป็นเอ่อ หนึ่งพันหกสิบ แคลอรี่นะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรเลยนะฮะสำหรับใครที่กลัวอ้วนนะครับ ก็ไม่ต้องแดกนะครับผมนะ และวันนี้เราจะมารับ challenge จากท่านครูที่ได้ท้ามาในเขาก่อนนะครับเขาก่อนนี่เราโดนอะไรไปวะ พี พี เอ พี ใช่ไหม ทีนี้เราโดน พี พี เอ พี เสร็จปุ๊บ นี่ครับ challenge ใหม่มาแล้วครับ มาม่าเกาหลีนะครับ โอเคเขามีกฎกำหนดว่าห้ามกินน้ำห้ามกินน้ำใช่ป่าวะ
ห้ามกินน้ำ
ห้ามกินน้ำ
มีเวลาจำกัดแค่แปดนาที
แปดนาทีสองซองให้หมดภายในแปดนาที ถ้าทำไม่สำเร็จต้องทาแป้งและถ่ายหน้าตัวเองลง Facebook ครับ
ซึ่งอยากให้เขาโดนมาก
นะทำไมสนับสนุนกันอย่างเงี้ย
อ่าเขาชอบอ่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็รอครัวว่างก่อนนะครับ ฉะนั้นก็เดี๋ยวเราค่อยตัดไปที่ที่ครัวกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ตัด และแล้ววันนี้ก็มาถึงครับ ช่วงโยชิ cooking นะครับ <laughs> กูจะเห็นข้างหลังว่าเราได้เตรียมอุปกรณ์ได้พร้อมสำหรับการทำมาม่านะครับ นี่ครับเป็นไงครับ เนื้อเนื้อไก่ยังดีเลย เนื้อไก่ยังดีมันเลยไม่ใช่สักผสมส่วนผสมของมาม่าหรอกครับ นี่ครับส่วนผสมอยู่นี่ฮะ อยู่นี่เลย เรามีแฮมนะฮะ เห็นไหมครับ ตากล้อง ตากล้องเห็นนะครับ โอเค เราจะขอ เอ่อตัดตอนที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นสูตรลับนะครับ ไม่มีการเปิดเผยใดๆทั้งสิ้น โอเค เราขอตัดตรงนี้เลยดีกว่านะครับ เจอกันตอนกิน และแล้ววันนี้ก็มาถึงครับการที่เราต้องมานั่งกิน
ต้องขอบอกก่อนครับว่าในคลิปนี้นั้นผมได้เป็นร้อนใน และเป็นมาหลายจุดด้วยกันทั้งตรงลิ้นกับพุงแก้มนะฮะหลายจุดด้วยกัน คุณลองคิดสภาพคนเป็นร้อนในแล้วมาเจอของเผ็ดนะครับ คุณจะรู้เลยว่า
แม่งยิ่งกว่าโดนนิวเคลียร์ยิงสิบลูกอะครับ นั่นแหละครับตามนั้นนะฮะผมเสียเปรียบ
ซึ่งต้มเสร็จแล้วครับผมได้ใส่แฮมลงไปแล้วก็มีน้ำ อยู่นิดเดียวนะครับย้ำว่าน้ำนิดเดียวนะครับน้ำนิดเดียวไม่จืดนะครับสีอย่างนี้ไม่จืดนะฮะดูสีซะก่อนครับไม่จืดแน่นอนนะสีอย่างนี้โอ้โห ผมจะกินหมดไหมเนี่ยนะครับโอ้โหตื่นมากินของเผ็ดแต่เช้าเลยผมว่าน่าจะเทคโอเวอร์ก่อนแน่นอนว่ะ นะครับโอเคเราจะมาเริ่มกินกันเลยโดยเขาบอกมีกฎให้กินน้ำได้หนึ่งแก้วใช่ไหมครับนี่ครับน้ำหนึ่งแก้วสำหรับผมขึ้นหนึ่งถุงครับนะฮะหนึ่งแก้วของผมคือหนึ่งถุงคือน้ำชาลิปตันนั่นเองนะครับผมนะสาม สอง หนึ่ง กิน
กิน
โอ้โห
กินนี่คือต้องเป็นหวัดอ่ะ
อือหือโอ้โห อือหือ
เร็วสู้ๆเร็วกินกินกินเข้าไป
อุ้ยเฮ้ยเผ็ดกว่าที่คิดนะเนี่ย แต่มันไม่ได้เผ็ดหรอกมันร้อนครับคือคือเส้นมันอมความร้อนฮะมันมันโกงตรงนี้แหละฮะมันร้อน
กินกินแม่นายอย่าบ่น
อือหือ น้ำเลยครับนิดนึง ผมว่าดูทรงว่าไม่ไม่ทานแน่นอนว่ะเส้นมันอมความร้อนฮะ โอ้ยร้อน ร้อนมากโหไม่เคยกินมาม่าขนาดไหนที่มันอมความร้อนได้เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยครับ
มันเป็นมาม่าเกาหลีนี่
มันอมเยอะมาก หืม
แต่ว่าไปกินแล้วเผ็ดแค่แค่ครึ่งแรกนะครึ่งหลังจะไม่ค่อยเผ็ด ครึ่งหลังก็หายเผ็ดแล้ว
คือความเป็นอ่ะ ผมสำหรับผมมันมันได้ครับแต่ว่ามันร้อน ร้อนลิ้นพอง
จะทันไหมเนี่ย
บอกเลยบอกก่อนว่านายจำไม่ทัน เพราะว่าเราเพิ่งทำเสร็จๆด้วยแล้วมันอมความร้อนด้วยฮะ
โอ้ยรีบกินเถอะ
โอ้ยคีบยากเริ่มเห็นแล้วโอ้เห็นแล้ว
จะไหวไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ ผ่านมาหนึ่งนาทีแล้ว อือหือ
ค่อยๆค่อยๆมันจะเผ็ดแค่ช่วงแรกๆอะเผ็ดมากๆอะแต่ช่วงหลังๆมันจะไม่ค่อยเผ็ดแล้ว เอาเหมือนกันกูดีกิน
มันอมความร้อน อ๋อ ลิ้นอ๋อ อ๋อ
ห้านาทีแล้ว
ไม่เลย ร้อนลิ้นไม่ได้เผ็ดหรอกร้อนลิ้น
มีแนวโน้มว่าจะโดน
โอ้โห ไอเผ็ดน่ะไม่เท่าไหร่เผ็ดรับได้เว้ยเพราะว่าเคยกินรสแบบนี้มาก่อนแต่ด้วยความที่ว่าเส้นน่ะอมความร้อนคุณจะไม่เห็นไอความร้อนหรอกแต่ผมเห็นอยู่คนเดียวว่าผมอยู่ใกล้สุด โอ้ย ร้อน ลองมาดูครับความปริมาณของมันนะฮะลุกขึ้นมาดูเลยครับ คุณจะเห็นได้ว่า เยอะขนาดไหนนะฮะเอาจริงๆครับ มันเผ็ดมันก็เผ็ดอยู่หรอกแต่ว่า มันอมความร้อนมากแล้วมันอมแบบมากๆเลยนะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือใส่แฮมแล้วเนี่ยไม่ได้ช่วยหาเลยเลยนะ กินแฮมอืม นะคือรสชาติน่ะมันเหมือนมาม่า ราเมง ไอห่อละยี่สิบห้าบาทนะฮะที่ตามในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นบะหมี่แห้งหรือมันมีกึ่งสำเร็จรูปมันแห้งเนี่ยมันก็เลยดึงความเผ็ดออกมาได้เยอะมากกว่านะครับซึ่งบอกตามตรงครับไม่เคยกินบะหมี่แห้งที่มันเผ็ดขนาดนี้นะครับแต่ก่อนกินแต่พวกแบบใสๆมาตลอดคราวนี้เจอของเผ็ด นะไม่ไหวเลยนะฮะแล้วโดนร้อนในด้วยก็เป็นว่าโอเค เต็มตัวโดนทำโทษครับด้วยด้วยให้ตากล้องทาแป้งที่หน้าแล้วก็ถ่ายลง Facebook นะฮะ
เดี๋ยวเขาเหรอ
อืมนะ
เขาโดนเหรอ
ไม่โดนไม่โดน
อ๋อแล้วเขา
หรือต้องถ่ายหน้าอัว
รู้สึกกันหนุกเว้ย
เอาเลยครับเดี๋ยวเราไปติดตามใน Facebook กันเลยดีกว่าก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันนะครับที่เนี่ยจะมีการตัดต่อไปมานะครับเพราะว่าเราจะตัดช่วงที่เงียบๆไปนั่นเองนะครับโอเคก็กินไม่หมดครับมันเยอะเกินไม่ได้เยอะเกินหรอกคือปริมาณเนี้ยผมกินไหวแต่มันเผ็ดมากนะฮะเผ็ดจิ้ม
ก็ลองคิดสิว่าใส่พริกไปกี่ห่ออะสองห่อแล้วแบบโอ้โหมันไม่ใช่ห่อเล็กๆอะ
คนอื่นเขาใส่คนอื่นเขาใส่สองห่อเหมือนกัน
ก็ห่อห่อแต่มันแบบอื้อหือ
คือเอาเป็นว่านะครับมาม่าอันนี้นะฮะถ้าผมได้บอกไปครับแคลอรี่นะแคลอรี่นะครับอยู่ทั้งหมดที่ห้าร้อยสามสิบนะครับผมนะฮะ
เดี๋ยววันหลังเอาพริกให้
โอเคก็ถ้าใครอยากกินเราไปพิสูจน์ก็ลองกันได้ดูเดี๋ยวเราขอไปกินนอกรอบกันดีกว่านะครับโอเคก็เดี๋ยวลองไปดูทำโทษแล้วกันนะครับโอเคขอตัวก่อนเลยครับไปกันได้เจอกันใหม่นะครับถ้า ผมจะท้าต่อผมจะท้าใครดีวะ
ลุงว่า
ลุงม็อบโดนโดนท่านกูท้าไปแล้วท้าใครดี อ้อ
เออ
เอนเดอร์คุงครับขอท้าครับเอนเดอร์คุงครับและคนต่อมาครับ คนต่อมาเอาใครดีครับ นะ
ใครใครวะ
นกโทรี่โทรี่เหรอ อ่ะนกโทรี่โทรี่ด้วยคนนะครับผมนะฮะไม่รู้ว่ามีคนท้าหรือยังแต่ผมขอท้าไว้ก่อนแล้วกันนะครับคุณนกโทรี่โทรี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่ามันทำอะไรวะ
ไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวขอขอตัดนกออกไปก่อนนกโทรี่โทรี่ออก
อ่ะเอาเตรียมไว้สักคนหนึ่งก่อน
อืม โซล่าครับ อ่าโซล่าครับ รับคำท้าด้วยนะครับ ผมนะ อ่ามีใครบ้างนะ มีเอนเดอร์และโซล่านะครับ ต้องทำคลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อนยากนะครับนะฮะโอเค ต้องขอตัวก่อนเลยครับไว้หน้าเจอกันใหม่กับผม Yoshi Hikaru นั่นเอง ติดตามบน Facebook ได้เลย นะโอเค ขอตัวครับ บ๊ายบาย
ฉันต้องมาถ่ายอีกเนาะ แล้วก็
ได้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะ
แปดสี่แต่เครื่องมันร้อนจี แล้วคุณจะเอาใส่ทำเพื่อ ถามจริง
เขาเรียกว่ามุก อะไรวะเขียว จะถ่ายวิดีโอนี่โดน challenge มาม่าเกาหลี โดน challenge แล้ว
สม อยากโดน
อะไรหัวในหา
ดีดีท่านครูเลือกดีดีมากดีมาก
เรียกว่าอะไรหรอก แล้วมันถ่ายไม่ได้
โอ้ยก็สูงกว่าเอวนิดนึงสิ อ้าว
เดี๋ยวทางทีมงานครับช่วยหน่อยครับ ถ่ายแล้วเหรอ
เว้ย หันหลังสิ ไม่รู้ไม่เคยเรียกไก่
ไหนลองเรียกดิลองเรียกดิ เอามามาเกาหลีล้อไก่ด้วยนะ มันมาเนี่ยน้อย ขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณรู้สึกไงที่โดนทำไก่ เค เอฟ ซี ครับ
อย่าเจ๊จิกหูฟังด้วย
คุณรู้สึกไงครับที่โดนผู้พันเซนเดอร์จับทำ เค เอฟ ซี ครับ
เมื่อกี้ตัวหนึ่งวิ่งมาแต่ไกลน่ากลัวมาก
ไหน
ไอตัวนั้นน่ะ นั่นน่ะ
เห็นแล้ว
ตัวที่สองอ่ะ
เห็นแล้ว
ไม่รู้ว่าเรียกไก่ไงไม่เคยเรียก
เรียกไก่
เอ้ย
มามาแล้ว พวกคุณรู้สึกยังไงที่โดนผู้พันเซนเดอร์จับไปทำไก่ เค เอฟ ซี ครับ
มาตัวนึงแล้ว
คุยกับกูหน่อยดิเอ้ย
ตัวขาวตัวขาว ตาล
ไร้สาระมากเลยถ่ายไก่
ไอ้ตาลมานี่
ฮะ นี่ไง
เอ้ย มาทั้งหมามาทั้งไก่คืออะไรไม่เข้าใจ
สตีฟสตีฟอยู่นู่น
อยากกินอะเจ้าตาเลย
ไปแล้วอ่ะ
ไก่
ไหนไก่ รู้สึกยังไงที่โดนเพื่อนๆโดนจับทำ เค เอฟ ซี หมดครับ
เอ้ย
ว่าไงครับ